ปลูกผมแบบไม่ต้องโกนหัวทำได้จริงเหรอวะ
ตกหลุมรักแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจไปจากโปรแกรม Long Hair DHI เลยครับปลูกแล้ววันต่อมาทำงานได้เลย คือมันทำงานได้เลยจริงๆนะทุกคน
ทุกคนแทบจะดูไม่ออกเลย ทุกคนแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเนียนมากๆทำให้ผมมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าผมจะดูดีทุกองศาที่ผมโดนถ่ายฮะ
โอ้ เทพมากทำให้ดูไม่ออกเลยซ้ำไปนั้นการพักฟื้นไม่มี
บอกเลยนะว่าไม่บวมไม่อะไรใช้ชีวิตปกติมากไปทำงาน3วันยังไม่มีใครทักเลย
ปลูกผมวันแรกวันที่2ผมรับอีเวนต์เลยคนดูไม่ออกด้วยดูไม่ออกจริงๆ
รับรองว่าหลังปลูกไปแล้วคือไม่โป๊ะแน่นอนดูจากผลลัพธ์จากเปอร์ได้เลยเนี่ยฮะ close up มาใกล้ๆเลยฮะว่ามันธรรมชาติมากๆ
ไม่มีใครรู้ว่าไปทำอะไรมาแต่ทุกคนทักว่าหน้าดูเด็กลงหรือเปล่า ไม่ร่วงเลยโคตรจะเลิศเดี๋ยวนี้จะทำรวบตึงตอนเย็นนะคะไปงานที่เอ็มสเฟียร์นะคะ
ถ้าคนที่มีงานเยอะและยุ่งมากๆเนี่ย โหยิ่งบอกได้เลยครับว่าสบายมากครับคุณสามารถเอาเวลาที่ต้องพักฟื้นไปทำมาหากินไปทำงานทำเงินนะครับราคาผมคิดว่าสูงกว่านะครับสำหรับ Long Hair DHI แต่ถามว่าความคุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไปคุ้มกว่าเยอะมากๆครับ
เราไม่ต้องโกนหัวด้วยทุกคนสิ่งสำคัญมากๆคือไม่ต้องโกนหัวไม่ต้องมารอว่าผมจะยาวเมื่อไหร่ดึงมาเลยยาวๆปักเข้าไปครับผมยาวพรุ่งนี้ผมเต็มออกไปทำงานเจอผู้คนได้เลย
คือสวยเลยไง ไม่ต้องรองอกใหม่ get feel มา
โปรแกรมเนี้ยที่สุดแล้วสำหรับโยครับคนรอบตัวถามว่าปลูกผมที่ไหนปลูกที่ BEQ Hair Center ครับกับคุณหมอดนัยครับผม